In the dead of night.
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายปั่นขยันซอยนะครับผมโอเคครับวันนี้มาเล่นโรม่ากันนะครับด้วยงบ150ถ้วนๆเลยโอเคครับก็ก่อนอื่นเลยครับฝากกดติดตามให้ช่องสายปั่นขยันซอยด้วยนะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันไว้เยอะนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามา bet กันแบบเบาๆนะครับ bet สัก6ก่อนนะครับแต่เป็นแบบโหมดเทอร์โบนะ สลับไปครับแต่ชอบเทอร์โบมากกว่ามันจะไวความเร็วแสงนะครับ สวยครับผม โหโลไม่ลงนะแถว2วันนี้ขอชุดใหญ่ๆหน่อยเด้อ พี่โรมา ชุดนี้ได้อยู่จะกัน ไปครับ bet 6 bet 6 bet 6สวยมีต่อนะ เฮ้ยขอแบบว่าอุ้ยโหโบนัสนึกว่าเข้าไปแล้วเจ้าช่วย สวยจะกันลงมาต่อคอมโบหน่อย เอาเทอร์โบออกก่อนดีกว่าทุกคน bet 6แล้วยังไม่ค่อยเฟี้ยวเลยนะ bet 6เนี่ย เราโดนไป50แล้วผมปรับมา 4.5 ก่อนนะครับ สวยครับผม สวยครับพี่สวยครับพี่ เฮ้ยวันนี้จะมีโบนัสลงหรือเปล่านะ ชุดใหญ่ๆไปก่อนหนู bet น้อยเนาะ แต่ก็ยังได้อยู่ครับ 25.5 กิโลกับองุ่นนะครับเต็มแถว ไปเทอร์โบ เทอร์โบ เทอร์โบเจส โอ้โหยังได้เจอกันต่อ ก็ ยัง เดี๋ยวต้องไล่นะครับเพราะว่าทุนเราน้อยก็อาจจะ แต่ว่ามี bet เยอะแน่ครับ bet เยอะ bet ใหญ่ฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอจังหวะโฉบๆหน่อยครับ จังหวะนี้เราต้องเจียมเจียมตัวไปก่อนนะ ยังไม่ปรับนะครับ ยังอยู่ประมาณนี้เต็มที่อาจจะขึ้นไปประมาณ9นะครับ เดี๋ยวดูสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมก่อนนะ ว่า อากาศเป็นยังไงอะไรยังไงครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปรับเบ็ดกัน แต่สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสู้ดีนะครับ ยังหยุมหยิมอยู่อ่ะ สลับไป6บ้างนะครับสวยครับผม12ช็อตนี้มีไวได้ใช้ด้วยองุ่นลงไหมแจกันแถว2ครับขอเน้นๆโอ้ยเราตัวแพงออกมา เบ็ด6ครับผมสวยครับ16โอ้โหสิงโตลงมาเป็นแถบเลย สิงโตกับมงกุฎ สวยครับ โอ้โหโบนัสลงไม่เข้าลายนะเสียดายจัง แจกันช็อตนี้ครับ แจกันครับองุ่นบึ้ดสวยครับเข้า free spin 4ครั้งนะ ตอนนี้ต้องเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราอยู่ในแดนลบนะ อยู่แดนลบนี่ free bet เท่าไหร่ก็ต้องเอาอ่ะอย่าว่าวเยอะขอร้อง อย่าว่าวเยอะขอร้อง <coughs> เพิ่งได้22เองนะ อุ้ยไวขนาดนี้พระเจ้า มองไม่ทันเลยเนี่ย เฮ้ย big win เลยอ่ะ เกือบ20เท่านะ ขึ้นมา228นะครับเราเข้ามาเราทุน150นะ สวยครับช็อตนี้ โอ้ยสิงโตไม่ลงเนาะ เนี่ยผมขยับมา bet 12แล้วมาโฉบหน่อยครับ จังหวะโฉบหน่อยนะอาจจะมีฟุกอาจจะมีฟุก เผื่อได้เลิกเผื่อได้เลิก แล้วไหลอย่างนี้ โอ้โห ไม่ได้แจกันต่อนะ ไป15โอ้โห15เดี๋ยวผมดูจากทรงละ โอเค45ครับผมแจกันก็เยอะนะลงมาเยอะหน่อยแจกัน โอ้น่าจะไม่ได้แล้วอะโอ้โหแจกันเนี่ยทุกคน <coughs> แจกันเยอะจนไม่รู้จะเยอะไงเต็มแผงเลยอะ สวยครับผมตอนนี้ไป เข้าฟรีนะครับช็อตนี้ ค่อยๆไหลมาเทมาครับเข้าฟรี bet 15นะขอแบบช็อตเมื่อกี้นะ ช็อตเมื่อกี้ตอน bet เท่าไหร่นะ bet 6ได้ตัววายอะไรไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลยดูไม่ทันจริงนะมองไม่ทันจริง สวยครับเปิดมาสวย60แล้วนะครับ เหลืออีก2ครั้งครับขอเน้นๆหน่อย โอเค โอ้ตัวแพง3ตัวเลย ก็ยังได้อยู่นะ ก็ยังได้อยู่ยังโอเค ทีสุดท้ายมาชุดใหญ่หน่อยเพื่อนจะได้ขึ้น300นั่นแหละ ขึ้น300แล้วนะตอนนี้เราได้กำไรเท่านึงแล้วนะครับ แล้วไหลด้วยครับไหลด้วยถ้าจะให้ดีมาสิงโตลงมาสู่ให้ครับผม ไหลเข้าไปไหลเข้าไป ตอนนี้ก็ขึ้นมา330นะครับเดี๋ยวผมไปเบ็ด30เลยนะ ต้องรีบทำให้เร็วรีบทำให้เร็ว อย่าช้าอย่าช้า โอเค เบ็ด30ไปอีกรอบละ2รอบไป นึกว่าจะเอาคืนหมดเลยที่เล่นอะไรเมื่อกี้ ผมลงมา15ก่อนดีกว่าครับ วายโอ้โห องุ่นแถวแรกหน่อยเร็ว วายอยู่2ตัวแถวหลังไม่ได้ใช้นะครับ ได้แค่มองอย่างเดียวได้แค่มอง ไปเทอร์โบกัน ปึ๊บ โล่โอ้โหโล่ลงผิดช่องเลยโอ้ยสวยครับช็อตนี้ สวยครับช็อตนี้องุ่น big win นะครับ185ตอนนี้ก็ขึ้นมา400กว่าแล้วไป bet 30ต่อเนื่อง ต่อเนื่องเลยครับ หมูจะดูดแล้ววะเนี่ยเสียวมันจะดูดไงไม่รู้อะ พอเราได้มันเราจะห้าวมันก็จะโดนนะครับ ชุดใหญ่ๆหน่อยไว้ลงยังไง ชุดใหญ่ๆแบบเนี้ย กดไปอีก220นะครับเป็น580แล้วนะ ตอนนี้ก็ 3-4 เท่านะครับ ไป45ต่อ เอ้า เออ องุ่นโอ้โห ผมว่าไม่ได้ผมลงไป15ดีกว่า สวยครับ สวยครับผมอีกที ขาดองุ่นช่องแรกนะ เนี่ยได้ดีนะเบ็ด15บางคนนะครับอาจจะแบบว่าเสียดายน่าจะเบ็ดเยอะแต่ไม่แน่นะครับบางทีเราเบ็ดเยอะมันก็ไม่ได้แจกนะครับ ไม่เกี่ยวว่าตานี้เรา เบ็ดน้อยนะมันแตกเนี่ยน่าจะเบ็ดเยอะไปเลยอะไรแบบ แล้วแต่ระบบเขานะครับไม่เกี่ยวว่าเบ็ดน้อยเบ็ดเยอะนะมันเกี่ยว ที่ว่าเขาจะจ่ายเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันจะไหลนะครับ ขอองุ่นแถว3หน่อยครับ รู้สึกว่ามันจะไหล ไหลยาวเลยครับ ไปเบ็ด45หน่อย อึ๊บ มาหน่อยเร็วเพื่อสุดท้าย45เนี่ยฮึบ ฮึบโล่แถว3สิงโตแถว2ยัดเข้าไปเลย อุ้ย กลับมาเท่าทุนแล้ว กลับมาเท่าทุนแล้ว โอ้โห75ไป เคยกลัวที่ไหนอะฮะ เคยกลัวซะที่ไหน แม่ ไอพวกนี้นี่ พอดีกว่าครับกำไร4เท่าแล้วนะทุนเรา150วันนี้ก็ หมานๆไปนะครับโอเคครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้ช่องสายปั่นขยันซอยไว้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันนะครับกับทุนน้อยอาจจะเล่นทุนน้อยนะครับช่วงนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็กำไรกันไปนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ